ช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะคะ เรามาทำน้ำ อาร์ ซี เครื่องดื่มชีวจิตเพื่อสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันกันค่ะ วิธีทำน้ำ อาร์ ซี นะคะ เราใช้ธัญพืชทั้งหมด เก้า ชนิด อันแรกก็เป็นข้าวสาลี หนึ่งช้อนโต๊ะ ในปริมาณน้ำ หนึ่งลิตรนะคะ ข้าวบาเล่ หนึ่งช้อนโต๊ะ ข้าวฟ่าง หนึ่งช้อนโต๊ะ ลูกเดือย หนึ่งช้อนโต๊ะ เมล็ดบัว สิบเมล็ด แล้วนำไปซาวน้ำให้สะอาด ใช้ปริมาณน้ำ หนึ่งลิตร ต่อธัญพืชเมล็ดแข็ง หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วนำไปตั้งไฟจนเดือด ธัญพืชแข็งปานกลาง เราก็ใช้อย่างละสองช้อนโต๊ะ อันแรกก็มี ข้าวกล้อง ข้าวกล้องเนี่ยมันเสียง่ายนะคะ เพื่อนๆ วิธีทำให้ยืดอายุข้าวคือใส่ช้อนสแตนเลสลงไป อันนี้เป็นเคล็ดลับ ข้าวกล้อง สองช้อนโต๊ะ ข้าวมันปู สองช้อนโต๊ะ ข้าวกล้องเหนียวนี่เราหาซื้อไม่ได้ ก็เลยใช้เป็นข้าวกล้องเหนียวดำแทน เป็นหรือเขาเรียกเรียกว่าข้าวก่ำ ข้าวกล้องก่ำ สองช้อนโต๊ะ ทั้งหมด สามชนิด แล้วก็นำไปซาวน้ำให้สะอาด พอข้าวเมล็ดแข็งเดือด เราก็ใส่ข้าวเมล็ดปานแข็งปานกลางที่ซาวไว้แล้วลงไป หลังจากนั้นก็รออีกให้เดือดอีกประมาณ ห้า นาทีนะคะ ครบ ห้า นาทีแล้วเราก็ใส่ข้าวเมล็ดอ่อนสุดคือข้าวโอ๊ตลงไปอีก สองช้อนโต๊ะ จากนั้นเราก็ยกขึ้นได้ทันทีเลยนะคะ เราใช้กระชอนตาถี่แบบนี้ในการกรองนะคะ กรองทันทีนะคะ ห้ามทิ้งไว้เพราะว่ามันจะทำให้ข้าวนิ่มแล้วก็วิตามินก็จะหายไป แล้วก็กรองไป ข้าวที่เหลือเนี่ยเอาไปต้มต่อเพื่อให้สุก แล้วเราก็จะเอามาทำเป็นข้าวสวยหรือข้าวต้มก็ได้ค่ะ เพื่อสุขภาพกินแล้วก็จะมีประโยชน์ขับถ่ายได้ดี พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดื่มได้เลยหนึ่งแก้ว ที่เหลือก็กรอกใส่กระติกน้ำร้อน เอาไว้ดื่มระหว่างวัน ดื่มได้ทั้งวันนะคะ วันแรกที่ดื่มเนี่ยรู้สึกเลยว่าสุขภาพดีขึ้นมาเยอะเลย รู้สึกมีแรงขึ้นมาเหมือนเซลล์มันได้รับอาหารนะคะ จากที่เรารับประทานแต่ข้าวขาว ที่มันจะดูดซึมไม่ได้ก็กลายเป็นสารอาหารที่ร่างกายสามารถดูดซึมได้ แล้วทำให้ร่างกายเรารู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นเลย
ดื่มน้ำอาร์ซีทุกวันจะช่วยปกป้องเพื่อนๆจากโรคร้ายอย่างโควิด สิบเก้า หรือแม้กระทั่งโรคความเสื่อมของร่างกาย อย่างเช่นมะเร็งเป็นต้น
เพื่อนๆที่สนใจแต่หาซื้อเมล็ดธัญพืชไม่ได้ ติดต่อมาทาง inbox เพื่อสั่งซื้อกับทางเพจของเราได้ค่ะ